สวัสดีจ้า พามาเบิงต้นไม้ในสแลน เดี๋ยวมีต้นอะไรมั่งนะคะ มาดูกัน อันนี้มันเป็นต้นทุเรียนค่ะ แล้วก็อันนี้ น้ำมันฉ่ำเกินไปค่ะ อันนี้ต้นขิง อันนี้ต้นละมุด ต้นทุเรียน ต้นสวรส ต้นพลูคาว เรามาดูนะคะ อันนี้เป็นพลูคาวนะคะ พลูคาว แตกซะสวยเลยค่ะ พลูคาว ใบแตกเยอะ การขยายพลูคาวนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดออกมาอย่างนี้ แล้วก็ปักลงไปเลยนะคะ ต้นพลูคาวมันปลูกง่ายค่ะ ปักลงไปอย่างนี้นะคะ ปักลงไป ขยายต้นพลูคาวนะคะ การขยายต้นพลูคาวทำอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ เด็ดออกมาแล้วก็ปักลงไปค่ะ มันปลูกง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ พลูคาวคนเอาไปกินกับลาบกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ประโยชน์ของเขาเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ พลูคาว เพื่อนเขาเป็นคนเหนือนะคะ เขาเก็บมา เราก็ขอเอามาปลูกที่นี่ ก็เลยมีต้นพลูคาวกับเขาค่ะ อันนี้ก็จะมีผักเป็ดญี่ปุ่นนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็ขยาย ก็ขยายซะ ดินไม่ได้พรวนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นเงาะหรือเปล่าคะ ปลูกไว้จนลืมค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนที่ปลูกใส่ในกระถาง ซื้อมากินค่ะ ก็ไม่ได้เจตนาปลูกเขาหรอก ก็เห็นเม็ดเขาก็เลยว่า ก็ลองปลูกดู แล้วจะเอาไปไว้ที่ต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยปลูกดูมันก็ติด เนี่ยค่ะ ก็ตักน้ำ มีตุ่มนะคะ มีตุ่มจ้ะ ตักน้ำใส่ อันนี้เราตัดมันนะคะ มันตายแล้ว มันเป็นต้นตำลึง มันพัน มันเลื้อยมาก ก็เลยตัดโคนมันไม่ให้มันเลื้อยนะคะ บางคนก็ถามหาต้นตำลึง เขาเอาไปต้มใส่ข้าวให้เด็กกินนะคะ วิตามินมันเยอะ ก็ปลูกไว้ค่ะ แคปชั่น พามาชมต้นไม้ค่ะ วันนี้ พามาชมต้นไม้งานอดิเรกที่เธอรักนะคะ ชอบปลูกค่ะ มันสวยดี บ๊ายบาย รักเพื่อนทุกคนนะคะ